ในสมการอัตรานะ ในกราฟในเรื่องกฎอัตราเนี่ย ในทางปฏิกิริยาเคมีจะมีปฏิกิริยาเกิดขึ้นสองแบบก็คือปฏิกิริยาประเภทคายความร้อน คายความร้อนภาษาอังกฤษเรียกว่า exothermic reaction ดูดความร้อนภาษาอังกฤษเรียกว่า endothermic reaction กราฟสองกราฟนี้ต่างกัน ถ้าเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน ให้เด็กๆมองนะ มองที่พลังงานของสารตั้งต้น มองที่แกน y ของจุดเริ่มต้นนะ ถ้าเป็น exothermic reaction หรือปฏิกิริยาคายความร้อน ผลิตภัณฑ์ณเวลาสุดท้าย มันต้องอยู่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้น เห็นไหมคะ นี่จุดเริ่มต้น อันนี้จุดสุดท้าย มันอยู่ต่ำกว่า ต่ำลงมา กราฟนี้เรียกว่ากราฟคายความร้อน แต่ถ้าเป็นดูดความร้อน พลังงานของสารตั้งต้นจะต่ำกว่าพลังงานของสารผลิตภัณฑ์ เหมือนเด็กๆดูดน้ำจากแก้วอะ ถ้ามีแก้วน้ำดูดหลอดต้องอยู่แบบนี้ ใช่ไหม อันนี้เป็นกราฟดูดความร้อน ก็คือพลังงานสุดท้ายสูงกว่าพลังงานของสารตั้งต้น endothermic แต่ถ้าคายตรงกันข้ามเลยค่ะ พลังงานของสารสุดท้ายอยู่ต่ำกว่าพลังงานของสารตั้งต้นนะคะ จากกราฟนี้ที่เราสามารถหาได้อีกก็คืออหาค่าพลังงานก่อกัมมัน พลังงานก่อกัมมันเนี่ยเป็นตัวบอกว่าปฏิกิริยาเกิดเร็วหรือช้า ถ้าพลังงานก่อกัมมันมีค่ามาก ปฏิกิริยาเกิดเร็ว พลังงานก่อกัมมันหาจากไหน พลังงานก่อกัมมันเอาค่าพลังงานสองจุดก็คือที่จุดเริ่มต้น ลบกับที่จุดสูงสุด อันนี้ค่ะเรียกว่าพลังงานก่อกัมมันนะคะ ถ้าเป็นกราฟดูดความร้อนก็เช่นเดียวกัน เอาพลังงานณจุดเริ่มต้น ลบกราฟณจุดสูงสุดนะคะ เราเรียกอันนี้พลังงานก่อกัมมัน แต่ถ้าพลังงานของปฏิกิริยาเนี่ย ให้เอาพลังงานตอนสุดท้าย ลบเริ่มต้น ตอนสุดท้าย ลบเริ่มต้น อันนี้เรียกว่าพลังงานของปฏิกิริยานะคะ พลังงานของปฏิกิริยา แต่ถ้าหาพลังงานก่อกัมมันหรือ activation energy เอาจุดสูงสุด ลบจุดเริ่มต้น เอาจุดสูงสุด ลบจุดเริ่มต้นนะคะ